สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง junijune ค่ะ อยู่กับออกัสเอง เย้ คลิปนี้นะคะออกัสก็จะมาทำคลิป Get Ready with me นะคะ ก็คือคลิปนี้ทำจากอะไรก็คือคลิปนี้คือออกัสก็คือถามไปใน IG เนาะว่าแบบ แบบทำคอนเทนต์อะไรดีเพราะออกัสไม่ได้ทำคลิปมาประมาณ 2 เดือนได้ไหมประมาณเดือน 2 เดือน ก็คือไม่ได้ทำมาค่อนข้างนานเลย นานไหมก็นานนะ ก็คือปิดเทอมก็ไม่คือไม่ได้ทำคลิปเลยนะคะ เพราะว่านอนอืดๆอยู่บ้านก็คือไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไรแล้วเพิ่งจะมานึกได้ว่ามีช่อง YouTube ไปทำเพิ่งนึกได้จริงๆออกัสเปิดเทอมวันที่ 24 นะคะ วันนี้วันที่ 22 22 แล้ว แล้วคือเมื่อคืนมีอะไรนะ มีเศษฝุ่นของดาวหางฮัลเล่ก็คืออะไรนะ ดาว โอไลออนิด แล้วคือออกัสก็คือดูนะ แต่ว่าเห็นนะ เห็นว่าตกแต่เป็นฝนไง ไม่ใช่ดาวหาง ไม่เห็น แล้วคือมีแต่คนบอกว่าไม่เห็นเลย ไม่เห็นเหมือนกัน ก็เลยคิดว่าคนไหนที่ไม่เห็นดาวตกเหมือนออกัสก็ มาดูคลิปออกัสคลิปนี้แทนนะ ก็จะรีบทำรีบตัด ถ่ายวันที่ 22 ลงวันที่ 23 ทุกคนรอดูออกัสรีบตัด ซึ่งตอนนี้เป็นเวลา4 5 จะ 5 โมงอีก 6 นาที 5 โมง เอาเวลาไหนไปตัด โอเค เอาเป็นว่าก็ออกัสลงแบบเป็นอย่างนี้ใช่ไหมลง story ว่าแบบว่าทำคลิปอะไรเพราะว่าอยากกลับมาทำ YouTube เพราะว่าออกัสไม่ได้ทำเลยอะไรอย่างนี้ก็ กลับมาทำแล้ว ก็คือมีหลาย ๆ คนนะที่แบบมาเขียนอะว่าแบบเฮ้ยทำอันนี้อันนี้อันนี้นี้ออกัสก็แบบโอเคมันก็โอเคโอเคหมดเลยออกัสก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรก่อนซึ่ง ด้วยความจะเปิดเรียนแล้วนะคะเผื่อแบบ ใครที่ยังแบบไม่รู้ว่าจะแต่งหน้าเป็นยังไงเพราะเปิดเทอมแล้วก็คืออยากได้แบบเป็นลุคใหม่ใช่ไหมก็ลอง แบบเอาไป ดูกันดูแบบมีเพื่อนแต่งหน้าอะไรอย่างงี้ตอนเปิดเทอม และเชื่อว่ามันต้องมีบางคนที่ไปแต่งหน้าที่โรงเรียน ถือซะว่าเป็นการฝึกแต่งหน้าก่อนไปโรงเรียนเพื่อที่จะมีลุคใหม่ผู้หญิงสาวๆทุกคนเผื่อบางเผื่อผู้ชายคนไหนอยากจะลุกมาแต่งหน้าก็เต็มที่ ก็คือคลิปนี้ก็คือจะมา get ready with me ถึงทั้งสกินแคร์แล้วก็เครื่องสำอางเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเก็บผมกันก่อนเพราะนี้ผมรุงรังมากๆไม่ไหว โอเคอันนี้ก็เราก็ใช้ที่หนีบนี่เก็บผมเพราะว่าออรู้สึกมันเก็บผมออกได้มากกว่า เพราะออกัสเป็นคนผมหนาแบบแล้วผมเยอะมาก ก็เลย เก็บไปเลยอย่างนี้ แต่คือด้วยความออกัสมีหน้ามาก็เก็บยากโลไปไหนอะ โอเคออกัสจะใช้ชีวิตแบบไม่มีโลก็ได้ ชีวิตก็จะยากขึ้นนิดนึง ไม่มีนิดอะบอกเลย ไม่มีโลแล้วชีวิต ไม่ยากขนาดนั้นหรอกออกัสจะ ทาเป็นสกินแคร์ใช่ไหม ใช้เลยดีอะ เอาที่ใช้เป็นประจำแล้วกันแบบวันไหนรีบๆขี้เกียจก็คือจะหยิบขึ้นมาใช้ ก็คือจะเป็นน้ำตบอันนี้นะคะ ก็เป็นวิตามินซีเนาะ อันนี้ซื้อที่ร้านจำได้ซื้อที่เมอร์คิวรีไอร้านญี่ปุ่น มันมีร้านหนึ่ง แล้วประเด็นคือก็คือจะหมดแล้วนะเหลือแค่นี้เปิดเทอมก็ต้องไปซื้อมาอีกแม่เจ้า ไม่เป็นไรใช้นิดเดียว เออ แค่นี้แค่นี้แค่นี้พอ เปิดเทอมจะได้ไม่ต้องซื้อเยอะ แล้วก็ถูๆที่มือนะคะ แล้วก็ตบๆบนหน้า จริงๆก็ทาๆไปก็ได้ พูดจริงๆอะแต่ว่าตบไปตบกันดีกว่า แต่ว่าฉันขอทา ฉันขี้เกียจ ขอถูๆหน้า นั่นคือตอนนี้ออกัสมีวิธีการแต่งหน้าแบบเยอะมาก คือไม่รู้จะแต่งหน้าแบบไหน รู้ว่าเปิดเทอมจะไม่แต่งหน้าเยอะเพราะขี้เกียจแล้ว จะ เอาลุคที่แบบไปเที่ยวมาให้ดูแล้วกัน ก็ไม่อยากจะเยอะ ก็ เยอะหน่อยก็ได้ ลุคไปลงในเดี๋ยวค่อยลงใน TikTok เอาละกัน เออ ฉลาด smart มากเพิ่งจะฉลาดเมื่อกี้เอง เอาเป็นว่าแล้วแต่อารมณ์แล้วกัน พอ แล้วก็จะใช้เป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะ นี่เป็นของคลินิกเนาะ อันนี้ซื้อเป็นอันเล็กมาแต่ว่าซื้ออันใหญ่แล้วนะ แม่เจ้า ตอนนี้ติดคำว่าแม่เจ้าเป็นอะไรปะ เออ ไม่รู้เป็นไรอ่ะ ก็ทาทาไป ทาทาไป ใครอยากเป็นผู้สนับสนุนใจดีก็สามารถซื้อให้ได้ซีเฟร่ามีทุกที่มี ซีเฟร่ามีนะ ซื้อได้ อันเล็กหรืออันใหญ่ก็ได้ ซื้อให้ได้หมดเลย อันใหญ่เท่าไหร่ไม่รู้ แต่มันใช้ดี มีอะไรอีกเปล่าวะ มีแค่นี้แหละ แล้วก็อย่างต่อไปก็คือจะเป็นครีมกันแดดนะคะ ก็ใช้เป็นของบิโอเลนะ ก็อันนี้มองว่าไม่ได้ชอบขนาดนั้น แต่ว่าถามว่าโอเคไหมโอเคนะ คืออันเนี้ยใช้มาประมาณ3อันแล้ว แล้วก็ว่าจะซื้อเพิ่มแล้ว คือออกัสชอบตรงที่มันให้แบบกันแดดแบบ SPF 50บวก PA บวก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  คือออกัสชอบมากเพราะว่ามันกันแดดมันเยอะอะคือแบบไม่ต้องไปหาตัวอื่นที่แบบกันแดดเยอะ คือตัวนี้ก็คือจบเลย คือออกัสก็คือเป็นคนที่กลัวหน้าดำมาก ออกัสจะชอบทาครีมกันแดดเสมอถึงแบบ ถ้าเกิดไปไหนอะขอแค่มีครีมกันแดดแค่นั้นก็คือพอใจแล้วอะคือไปไหนก็ตามอะขอแค่มีครีมกันแดดก็คือ ออกัสรอดแล้ว จริงๆ ต้องเป็นครีมกันแดดแบบกันแดดเยอะๆอะคือแค่นั้นออกัสอยู่ได้แล้วครับทาคอด้วย สำหรับออกัสคือกันแดดค่อนข้างสำคัญมากๆเลย ทากันไว้นะทุกคน เพราะว่า จะได้ ผิวไม่แก่ไวแล้วก็ สุขภาพหน้าดี แบบไม่เป็นฝ้าเป็นกระอะไรแบบนี้ อย่างต่อไปนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับออกัสเหมือนกันก็คือ primer นะคะนี่เป็นของมิลเล่ ก็ออกัสก็จะใช้ประมาณนี้นะคะ ไม่ใช้เยอะ อันนี้ก็คือเป็น primer feel True Beauty Season 2จะมาแล้วนะ ใครรอดูแบบออกัสบ้างปะ มันต้องมีบ้างแหละที่รอดูเหมือนฉัน ทุกคนออกัสสั่งแปรงเกลี่ยคอนซีลเลอร์ไป ยังไม่มาส่งเลยช่วยด้วย เขาบอกจะมาส่งวันนี้ ออกัสก็คือรอแล้วออกัสก็คือจะถ่ายคลิปวันนี้ เพราะว่าจะถ่ายคลิปวันนี้อยู่แล้ว แล้วเขาก็บอกเขาจะมาส่งวันนี้ ถ้าเกิดสมมติว่าอัดคลิปนี้เสร็จแล้วคือ แปรงมาก็คือจะโกรธมากเลยนะ จะแบบงอนมาก โอเค แล้วก็เราจะมาบำรุงปากกันนะคะ เราก็จะบำรุงด้วยสองตัวนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นแบบครีมบำรุงปากเนาะ ก็คือจะบีบออกมา นวดนวดนวดและอันนี้นะคะก็จะเป็นลิปมัน อย่างแรกเรามาเริ่มการแต่งหน้ากันแล้ว คอนซีลเลอร์ที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นของ Maybelline นะ ก็ตอนนี้กำลัง จะนอกใจ Maybelline ไปหา Hourglass แล้วนะ Hourglass กำลังจะนอกใจแล้ว อันนี้ก็คือจะทาแต่ตาจะไม่ชิด อุ้ยทำไมไม่ชิดขอบตาขนาดนี้เดี๋ยวแม่ ไม่ดูกระจกล่ะ โอ้ว้าว เอาก็จะทาใต้ตานะคะ แล้วก็ทาตรงนี้ คือออกัสถ้าเป็นคนที่ ตอนม.1ม.2ออกัสจะเป็นคนแบบใส่แว่นแบบ ตลอดเลย ใส่บ่อยมากแล้วมันก็เลยแบบ เนี่ย ไม่มีแปรงเกลี่ยคอนซีลเลอร์แล้วกูจะเกลี่ยคอนซีลเลอร์ยังไงเรา ช่วยด้วยทำไงดี อ๋อออกัสมีอันนี้อยู่ แต่มันเน่ามากเลยนะ นี่ จำได้เพื่อนซื้อให้วันเกิด น่ารักที่สุดในโลกน้องฮันนี่ ก็ออกัสก็จะเกลี่ยเลย ออกัสจะไม่รอแห้งเลยทางนั้นก็จะเกลี่ยเลย เพราะว่าออกัสอยากได้ความฉ่ำออกัสไม่ต้องการปกปิดขนาดนั้น ออกัสก็จะ ทาๆไปเลยเพราะว่าออกัสอยากได้ความฉ่ำเอาจริงๆ คือออกัสไม่ต้องการความปกปิดขนาดนั้นนะเอาจริง เพราะว่า ดำก็ช่างมันช่างเถอะปล่อยมันไปเถอะ มันดำดำธรรมชาติดำธรรมชาติทุกคน คิดมาสักพักแล้วปากมันเป็นแบบ ยืดยืดอะ เออช่างมันเถอะปล่อยมันไป ดูดิ ปากมันมาก ต่อไปก็จะ ทำอะไรดี ต่อไปดัดขนตาแล้วกันนะคะ อันนี้ใช้ที่ดัดขนตาของมูจิ เขาบอกว่าคิ้วเป็นมงกุฎของใบหน้า ขนตาก็เป็นมงกุฎของ คิดไม่ทัน จบ เราก็จะใช้ blush on นะคะ เรามีสองอันก็คืออันนี้เป็นของ Sheglam นะคะ อันนี้เป็นสี Love Cake นะคะ แล้วก็เป็นของ Canmake นะคะ เป็นเบอร์01ก็เดี๋ยวจะมาใช้ Sheglam ก่อน ก็จะแต้มไปปึ๊บ อุ้ยกลิ่นหอมมาก กลิ่นเหมือนชาไทยเลย ปัดตรงนี้ก่อน ปัดปัดก่อน แล้วก็ค่อยๆมาข้างหน้าแก้ม เพราะว่าถ้าเกิดแบบปัดหน้าแก้มเลยมันจะทำให้หน้ามันแบบดำก็เลย จะเริ่มปัดตั้งแต่ตรงนี้ก่อน ปัดตรงนี้แล้วก็ค่อยมาตรงนี้นิดเดียวเท่านั้น มันจะได้แบบดูแบบ ไม่หน้าไม่ดำแล้วก็มีมิติ ก็จะเอาแคทเมนะคะมาเติมนิดนึงก็มาทาตรงนี้ โอเค เราจะใช้ที่เขียนคิ้วของชามิสนะคะ อันนี้คือไม่มีโลโก้หายไปหมดแล้วนะ อันนี้คืออันใหม่ มันมีโลโก้นะ แต่ว่าใช้จนมันหายไปหมดแล้วอะอันนี้ดูโอ้โหมีลวดลายสวยงามดู <laughs> คือสีมันสวยนะ อันนี้เป็นสี01นะคะ Dark Brown อันนี้ก็อันใหม่ เตรียมใช้แล้วเพราะอันนี้จะหมดแล้ว เนี่ยอ่ะให้ดูแค่ใช้จะเหลือแค่นี้อ่ะ คิดดู มันมีด้านนี้ด้วยก็คือเอามาปัดขนคิ้วให้มันเรียงๆปึ๊บแล้วก็เอาอีด้านนี้นะคะ มาทำคืออีเนี้ยทำได้เยอะแยะมากมายมหาศาลมาก ทั้งเขียนคิ้วกรีดตา แล้วก็ทำ dolly eye ซึ่งขี้เกียจเขียนไม่อยากเขียนคิ้ว ไม่เขียนคิ้วอยู่แล้วด้วย ก็คือ โอ๊ย อะไรเนี่ย ก็จะเอาอันนี้นะคะ มากรีดตาก็คือตั้งแต่หางคิ้วแล้วก็ดึงขึ้นเห็นปะมันจะเบิกหางตาของคุณออกมา ก็คือ จะเอาตั้งแต่หางตาแล้วก็กรีดออกไปกรีดออกไปตรงๆ นี่ได้แล้ว ไม่ต้องเล็งอะไรทั้งนั้นก็คือแค่กรีดออกมันก็ได้แล้ว เพราะมันก็คือจะเหมือนเติมหางมาแล้ว ไม่ต้องคมดี แล้วก็จะเอาออกมานิดนึงแบบนี้ มาเขียน dolly eye ปึ๊บเอาแค่ตรงนี้นะ แค่อย่างเงี้ย แค่แบบนิดเดียวเท่านั้น แล้วก็เอาแปรงหัวจิ๋วๆแบบนี้มา ปัดๆ มาทาทาเกลี่ยๆให้มันไปทั่วๆใต้ตานะคะ เอาการไม่ทาตา แต่ถ้าอยากทาก็ทานะ คือข้างเนี้ย ตาข้างเนี้ยจะสวยกว่าข้างนี้จริงๆ เพราะอะไร กูก็ไม่รู้ ไปถามแม่มันดู แล้วก็เดี๋ยวมาทาลิปกันแล้ว ก็เดี๋ยวออกัสจะใช้เป็นของ E2D ตัวนี้นะคะ เป็น tint นะคะ อันนี้เป็นเบอร์อะไรอะเบอร์อะไรอะเบอร์302นะคะ RD 302ต้องหาซื้อดู หาซื้อดูของ E2D อ่ะแมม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 อันนี้เป็นของ Rom and นะคะ เป็นเบอร์ 25 ดูสภาพไปหมดแล้วจ้าเอาก็คือจะปัดแบบปื๊บไปหมดเลย ก็ทาตรงกลางปาก แล้วก็เมมเมมโอ้ my god ทุกคนจะใช้ลิปอันนี้ชามิสเป็น gloss แต่ว่ามันโอเคได้แค่นี้ก็ยังดี เสร็จแล้วเดี๋ยวเอานี้ออกชึบ ว้าว เสร็จแล้ว นี่นะคะ นี่ก็คือแต่งหน้าเสร็จก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ลุคประมาณนี้ สวย สวยอยู่แล้ว ไม่มีวันไหนไม่สวย มันมาก มันโคตรโคตรมัน โอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Get Ready with me นะคะ Everyday Look ในวันนี้ ก็ประมาณนี้ทุกคนก็สามารถไปแต่งตามกันได้นะคะ ใช้แบบเคล็ดลับหรือว่าทริคอะไรแบบนี้ก็คือตามออกัสได้เต็มที่เลยก็ ถ้าเกิดมีใครมีอะไรสงสัยก็สามารถถามได้นะคะ ทั้ง IG แล้วก็ YouTube เลย โอเคไปแล้วนะคะทุกคนก็ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ ขอบคุณค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
To me now. I wanna wake up with.